ค่ะ พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกาย พระสติปัญญาความสามารถ และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ อยู่เป็นนิจด้วยหวังให้พสกนิกรถึงพร้อมด้วยประโยชน์สุข สมดังที่พระองค์ทรงตั้งพระราชหฤทัยไว้ เราจะครองแผ่นดิน
วันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เวียนมาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ เป็นวาระที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ มีความปลาบปลื้มยินดียิ่ง ที่จะได้แสดงความจงรักภักดีให้ปรากฏ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น คณะกรรมการจัดงานมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราช ซึ่งประกอบด้วย มูลนิธิ 5 ธันวามหาราช กรุงเทพมหานคร และรัฐบาล ได้ร่วมแรงร่วมใจกับส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ตลอดถึงประชาชนทุกสาขาอาชีพ พร้อมกันจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 1-6 ธันวาคม ประกอบด้วยกิจกรรมหลายรายการ อาทิเช่น การบำเพ็ญกุศลตักบาตร การเจริญพระพุทธมนต์ การปฏิบัติธรรม และการอุปสมบทหมู่ ถวายเป็นพระราชกุศล กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติต่างๆ มหรสพสมโภช และที่สำคัญยิ่งคือพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ซึ่งได้ปฏิบัติต่อเนื่องเสมอมาทุกปี และมีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เพื่อเชิญชวนประชาชนทั่วประเทศให้ร่วมกิจกรรมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลในเวลาเดียวกัน พร้อมกันนั้นได้มีการส่งสัญญาณโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกด้วย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีได้โปรดเป็นผู้แทนถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ จุดเทียนชัย กราบบังคมทูลถวายราชสดุดี และนำประชาชนถวายพระพรชัยมงคลต่อไปตามลำดับ
จากนั้นนะคะพระท่านนายกรัฐมนตรีจะได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ถวายเครื่องราชสักการะ ถวายคำนับ จุดเทียนชัย เพื่อที่จะประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคลค่ะ
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว บอดเท้า ลง
และลำดับถัดไปนะคะพระท่านนายกรัฐมนตรีจะได้กล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคล หน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ ซึ่งวงดุริยางค์จะได้บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี และนายกรัฐมนตรีจะนำร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีต่อไปค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยข้าราชการและประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ และในสถานที่ต่างๆ ในทุกจังหวัดทั่วประเทศ มีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดี ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทอีกคำรบหนึ่ง เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 นี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าล้วนประจักษ์ชัดแจ้งแล้วว่า นับตั้งแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงดำรงสิริราชสมบัติจนถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลายาวนาน 66 ปี ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเสียสละและทรงอุทิศพระองค์ เพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์สุข ให้แก่อาณาประชาราษฎร์ และสร้างความเจริญมั่นคง ให้แก่ประเทศชาติตลอดมา พระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่นคงในการประกอบอาชีพดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐเป็นที่เทิดทูนแซ่ซ้องสดุดีไปทั่วโลกพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สิ้นสุดมิได้นี้นับว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ของพสกนิกรไทยทุกคนที่ได้เกิดมาอยู่ภายใต้ร่มพระบารมี เนื่องในโอกาสมหามงคลนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำพสกนิกรน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลโดยพร้อมเพรียงกันดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศความสามัคคีสมานฉันท์ รวมใจกันเป็นหนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติด้วยความจงรักภักดี และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระบารมีแผ่ไพศาล ทรงเป็นหลักชัยอันประเสริฐ และทรงเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า ของปวงข้าพระพุทธเจ้า เหล่าพสกนิกรตราบกาลนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
และนี่คือการกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคลนะคะโดยนายกรัฐมนตรี จากนั้นจะเป็นการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันกับประชาชนชาวไทยทั่วประเทศค่ะ ลำดับต่อไปนะคะนายกรัฐมนตรีจะเดินเข้าประจำแท่นเกียรติยศค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.ศิโรจน์ ผลพันทิน ประธานอนุกรรมการฝ่ายพิธี ถวายเครื่องราชสักการะมอบโคมเทียนแด่นายกรัฐมนตรี
และท่านนายกรัฐมนตรีจะได้นำร้องเพลงสดุดีมหาราชาสองจบพร้อมกับผู้เข้าร่วมพิธีทั้งในมณฑลพิธีท้องสนามหลวงและทุกจังหวัดทั่วราชอาณาจักรพร้อมกันค่ะ และนั่นก็เป็นภาพของความประทับใจนะคะในการร่วมกันร้องเพลงสดุดีมหาราชา เป็นการถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพระท่านนายกรัฐมนตรีข้าราชการ
เรียนท่าน รองผู้บัญชาการ ตำรวจภูธรภาค 8 ท่าน วิษณุม่วงแพทย์ศรี เพื่อนข้าราชการตำรวจ ในส่วนของกองบังคับการสืบสวน ตำรวจภูธรภาค 8 กองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค 8 ตลอดจนครอบครัวที่มาร่วมในงาน ในวันนี้ ผมเองได้รับมอบหมายจากท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ซึ่งท่านติดภารกิจร่วมพิธีในส่วนกลาง และท่าน รองสุดใจก็ได้ร่วมพิธีในส่วนของ จังหวัด จึงมอบหมายให้ผมมาเป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัย ในค่ำคืนนี้นะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนข้าราชการตำรวจในส่วนของบก.สืบสวนและในส่วนของบก.ภาค 8 รวมทั้งครอบครัวนะครับที่ได้มาร่วมกันด้วยความพร้อมเพรียงนะครับแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ขอชื่นชมนะครับที่ทุกคนนั้น ได้มาร่วมกันเฉลิมฉลอง ในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้จากนี้ไปก็คง แยกย้ายนะครับกลับ สู่ที่ตั้งโดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ทำความเคารพประธานพิธีทั้งหมดแถวตรง